มี นวัตกรรมนะครับดีๆนะฮะจากสวทช
อา ค่ะ
นะครับสวทชก็ส่งมอบนวัตกรรมให้จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมให้เป็นจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยววิถีใหม่นี่สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศกระตุ้นการท่องเที่ยวให้ปลอดภัยและก็ประทับใจนะครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.เขาก็เอานวัตกรรมฝีมือนักวิจัยไทยนะครับส่งตรงถึงมือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เมืองแห่งการท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้นของประเทศเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยววิถีใหม่หรือ New Normal เที่ยวกระบี่อย่างมั่นใจปลอดภัยด้วยไฮยีนเทคโนโลยีนะครับสะอาดตั้งแต่ก้าวแรกที่มาเยือนนี่
อื้อฮือ
ฟังท่านผู้อำนวยการเล่าดูนะครับ
ก็ผมคิดว่ามีหลายส่วนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความมั่นใจสิ่งแรกเลยคือเรื่องสุขอนามัย เรื่องความสะอาด เรื่องเชื้อโรคต่างๆนะครับ การจัดการคิว การจัดการระยะห่างของนักท่องเที่ยวก็จะเป็นจุดเริ่มต้น นอกจากให้ นักท่องเที่ยวมีความสบายใจแล้วเนี่ยครับ ก็ยังเป็นการจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยว เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถชื่นชมกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะลดมลพิษในเรื่องที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วย ผมคิดว่านั้นเป็นเป้าหมายที่จะยกระดับของการท่องเที่ยวไปสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ ท่านก็ย้ำว่าความสะอาดเป็นสิ่งแรกที่ต้องช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยต้องปลอดภัยจากเชื้อโรคติดต่อที่ร้ายแรงลดโอกาสการแพร่กระจายให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนวัตกรรมแรกก็คือเครื่องเรียกว่าเครื่องก้าวสะอาดนะครับ
อืม
พัฒนาโดยศูนย์บริการปรึกษาการออกแบบและวิศวกรรมหรือที่เรียกว่า DECC ใช้นวัตกรรม เรียกว่ากรดอะมิเนียมและโลหะ ผมอ่านผิดขออภัยนะครับ
อืม
พัฒนาเป็นชุดอุปกรณ์ฆ่าเชื้อพื้นรองเท้าเมื่อเหยียบตะแกรงก็จะยุบตัวลงพอดีกับพื้นรองเท้า
อืม
แล้วก็มีน้ำยาฆ่าเชื้อจากกล่องบรรจุอะไร ออกมานะครับขออภัยนะฮะมันจะมีน้ำยาฆ่าเชื้อจากกล่องเนี่ยบรรจุเนี่ยมันจะไหลออกมากำจัดเชื้อโรคสิ่งสกปรกที่ติดอยู่โดยอัตโนมัตินะครับ
อืม อ๋อ
โดยน้ำยานี้เนี่ยนะครับสามารถเติมได้ตลอดเวลา
อืม
นะฮะทำให้รองเท้านะครับรับกับการเข้าออกในพื้นที่ต่างๆโดยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำยาฆ่าเชื้อบ่อยครั้ง
อืมค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้คือเอาไปใช้ได้หลายที่นะคะได้ทุกที่เลยโดยเฉพาะที่เรือยอชต์หรูทั้งหลายนะคะก็ใช้ผลิตภัณฑ์นาโนเทคโนโลยีเหมือนกันนะคะ <coughs> การฆ่าเชื้ออีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าเบนไซออนเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ได้รับการพัฒนาโดยนาโนเทคเหมือนกันร่วมกับเอกชน มีคุณสมบัติที่ต่างจากน้ำยาฆ่าเชื้อทั่วไป มีซิงค์ไอออนนะคะเป็นสารออกฤทธิ์สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ผลมากกว่า 99.9999% เลยนะคะ เกือบร้อยอะค่ะ หรือว่าจุลินทรีย์100 ล้านตัวเนี่ยนะคะ จะถูกกำจัดเหลือเพียงแค่ 10 ตัวเท่านั้น ในอัตราส่วนของเบนไซออน 1 ส่วนต่อน้ำเนี่ย 25 นะคะ ส่วน สารชนิดอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่ามันใช้สัดส่วนมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นสารเคมีชนิดนี้เนี่ยใช้ได้น้อย
อืม
แต่ว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็มีราคาถูกค่ะ ถูกกว่าสินค้าที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันจากต่างประเทศ แต่นี่เราพัฒนาเองไงคะ
ครับ
แล้วเขาก็ต่อยอดพัฒนาสเปรย์สำหรับใช้กับร่างกายไม่ให้ระคายเคือง สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ตั้งแต่ดูแลตั้งแต่ก่อนขึ้นเรือ แล้วก็หลังใช้บริการก็ดูแลอย่างดีด้วยนะคะ ถามว่าคนกระบี่ชอบไหมโรงแรมชอบไหมไปฟังท่านนายกสมาคมกระบี่นะคะ
ระวังในการกลับมาท่องเที่ยวอีกครั้ง เปิดรับการท่องเที่ยวอีกครั้งดิฉันเชื่อว่าการที่จะนำเทคโนโลยีนี้มาช่วยยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้กับการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ จะเป็นการสร้างแบรนด์ให้กระบี่ เป็นที่ตัว destination แรก ๆ ที่นักท่องเที่ยวจะเลือกกลับมาเดินทาง ไม่ใช่เพียงแค่ในระดับประเทศไทยเที่ยวไทย แต่หมายถึงระดับโลกเมื่อการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ Travel Bubble เกิดขึ้นนะคะ
ต่อไปใครที่จะไปกระบี่ต้อง New Normal นะคะเอาอย่างเช่นแหลมพระนางอ่าวไร่เรเนี่ยนะคะเป็นแบบโอ้โหขึ้นชื่อเลยนักท่องเที่ยวต่างชาติมาต้องไป
อืม
คนไทยไปก็ต้องไป หลังจากนี้ท่านไปนะคะ ท่านต้องทำยังไงบ้าง
อืม
ต้องลงในแอปพลิเคชัน QQ ค่ะ คือจัดคิวเลยนะคะ
อืม
จัดคิวรับส่งนักท่องเที่ยวที่ใช้เรือหัวโทงเนี่ยนะ เขาจะมีระบบ QQ นะคะ พนักงานขับเรือสามารถระบุเวลาเข้าออกได้อย่างแม่นยำ ไม่ให้เกิดความแออัดที่ท่าเรือ รักษาระยะห่าง ลดความเสี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งหากได้ผลดีจะขยายไปใช้กับพื้นที่อื่นๆ เช่นเกาะพีพี เกาะลันตานะคะ รวมทั้งโรงแรมที่พักรีสอร์ทต่างๆ ก็พร้อมที่จะนำนวัตกรรมฝีมือคนไทยโดย สวทช.นี่แหละค่ะ ไปยกระดับความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็สร้างความพร้อมให้กับจังหวัดกระบี่นะคะ เพื่อรับนักท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่นะคะ เต็มรูปแบบเลย
ครับ
โอ้ ปลอดภัยนะคะ
อ่า
เราก็ยังคิดอยู่เลยนะ ถ้าเราไปกระบี่หรือว่าไปเมืองท่องเที่ยวที่เป็นชายทะเล จะทำไงให้ปลอดภัย
ครับ
วันนี้เห็นภาพเลยนะคะ
อืม